สวัสดีครับ มื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยว ป่าดูนลำพันนะครับ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพายางมาเบิ่งป้ายทางหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปถามเจ้าหน้าที่เพิ่นเป็นจังใดนะครับ ผู้ใดพี่น้องผู้ใด แวะผ่านไกลมากอะมาท่องเที่ยวกันได้นะครับ ผม อันนี้จะเป็น ทางหน้าทางเขานะครับ เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่เพิ่นครับ บัตร ท่องเที่ยว นะครับผม <laughs> พี่ครับ ไอเปิดเนี่ยเปิดทุกวันทุกมื้อบ่ครับเนี่ย
ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อทุกมื้อ
แม่นจ้ะ
จากจังโมงหาจังโมงครับเนี่ย
จาก 2:30ถึง
อ๋อ
8 โมง
อ๋อ 8 2 8 โมง8
ค่ะ
โมงครึ่ง
8:30ถึง18 นาฬิกาเหรอ
โอเคครับผม
เดี๋ยวดูก่อน
บัตรราคา10 บาทเลยเนาะ
ค่ะ10 บาท
ครับผมโอเคครับ
มาแล้วครับพอหาโมงแรงมาหมด
ครับผม
หาโมงแรงก็มาได้
ครับผม
แต่ลงไปบนแต่ที่บ่
ถ้าเย็นๆถ้าค่ำเนี่ยอยู่ข้างล่างก็จะบ่มีเจ้าหน้าที่
ถ้า ทางล่างกับ
ครับผม
บ่ได้พาหยังเท่านั้นล่ะ
ครับ
ครับมาได้ฮอด
ครับผมมาได้ตลอดเนาะครับ
หาโมงแรงครับ
ค่ะ
ครับผม
6 โมง
โอ้หกโมงแรงหมดละ
ครับผม
18 นาฬิกา
ขอบคุณหลายๆครับผม
8โมงถึง 18 นาฬิกา
ป่าดูนลำพันครับผม อยู่
ดูหุ่นบ่
อำเภอ นาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ ถ้าผู้ใดไอพี่น้องผู้ใดผ่านมาทาง อำเภอ ยางศรีสุราษฎร์เขาไปยัง อำเภอบรบือกับแวะมาได้นะครับผม หน้าเชือกนะครับผม ยางศรีสุราษฎร์เข้านาเชือกไปที่บรบือกับแวะป่าดูนลำพันได้นะครับ มีปูทูนกับมอมนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเพิ่นไปแล้ว แล้วเข้าไปเบิ้งครับ ปูทูนกับหม่อมมี7สีนะครับ Let's go แม่นบ่ ไปไป เร็วๆ มากับลูกชายนะครับ
ตาพี โอ้
ไป
ใจมากเลย
ไป เจ้าหน้าที่กำลัง ถ่ายอยู่ครับ มามามา <laughs> ดูปูครับ <laughs> จับเด้อมาเด้อ เจ้าหน้าที่ บริการดีมากเลยครับ บัตรละ คนละ10 บาทครับ ปูทูลกระหม่อม ปูแป้งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
โอ้ ใหญ่มาก
โอ้ อันนี้เป็น อนุสาวรีย์ครับ ปูเจ็ดสี เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่กันครับ
ใหญ่มากเลย
ไปดูปู ทูลกระหม่อมครับ ตัวคือยังปูหน้าบ้านเฮาบ่ครับโอ้
นี่จ้า
บ่คือเลยตัวนี้
บ่จ้า
มีแค่ตัวเดียวบ่ครับ แสดงว่ามันสิออกมายามมื้อคืนบ่ครับพี่
ไอ้ ที่โซนเพิ่นอยู่น่ะ
ครับ
เพิ่นจะอยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อ
ข้างบนนี่เพิ่นจะอยู่บ่ได้เพราะว่าดินที่เพิ่นอยู่น่ะมันจะบ่คือ
ใหญ่
อ๋อ
กับดินข้างบน
มาก
ครับ
ดินเพิ่นนั่นที่เป็นดิน
อย่าไปจับนะอินอย่าจับแรง
ดำๆเป็น
อ๋อ
ดินคล้ายๆดินป่าคำชะโนดนะค่ะ
อ๋อครับผม
นี่
แสดงว่าไอ้ก็สิบ่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปไอ้ หาย่างไปหาเองบ่ครับ
เข้าไปได้อยู่จ้ะ ก็ย่างไปเบิ่งได้อยู่ค่ะแต่ว่า
คันผมอ๋อคันผมอยากย่างไปก็ย่างไปได้เนาะ
จ้ะมันสิมีเจ้าหน้าที่พาลงไปอยู่ค่ะ
มี ผู้ใหญ่
อ๋อ
อยู่ข้างล่างเพิ่นอยู่ข้างล่างน่ะจ้ะ
มาก
อ๋อ
แต่ลักษณะเด่นๆมันก็สิมีอยู่สามสี
ครับ อ๋อสามสี
มีสีม่วงเปลือกมังคุดตรงกระดอง
อืม
แล้วก็มี
สวยเนาะครับนี่
จ้ามีสีรองสมอยู่ตรงกลางแล้วก็สีขาวงา
ครับ
สีกันขาวงาสร้างที่ปลายขาเดินเพิ่นน่ะจ้า
โอ้สวยสวยบ่คือจั่งไอ้ปูบ้านเราเลยครับ
จ้าเป็นมีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
อ๋อ
อันนี้
ตั้งชื่อตามไอ้
ไอ เป็นชื่อ
ของไอ้
สมัยตะกี้เอิ้นปูแป้งค่ะ
ปูแป้งนะครับ
ค่ะ เป็นชื่อพระราชทานนามจากกัน
ใหญ่มาก
หม่อมจุฬาภรณ์น่ะจ้ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ไอ้นี่จะเป็น
ครับ
หูของความลึกหูของเพิ่น
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
2 เมตรค่ะ
คือเจาะ <laughs> ลึกคักแท้
ไอ้นี่ลอกจากแบบจริงค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ขุดอยู่3 เดือนเนี่ยจ้ะลอกจากแบบจริงเลยค่ะ
ครับ โอ้ ลึกบ่ครับนะครับนี่
จ้ะเพราะว่าเพิ่นสิไอ้
2 เมตร
ขุดจนถึงระดับน้ำใต้ดิน
อ๋อ
ช่วงหน้าแล้งนี่แห้งแต่สิลึก
ครับ
แต่ช่วงบนก็สิอยู่ประมาณจักเมตรหนึ่งนี่แหละค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้ก็สิเป็นลักษณะไข่ของเพิ่นตาม
ครับ
ระยะ เพราะว่าปูนี่เพิ่นสิไข่ได้เต็มที่ก็บ่เกิน
อ๋อ
35ถึง4 10ถึง35ฟองค่ะ
ครับ
ลักษณะเขาจะเหมือนไข่ปลาคาเวียร์
มีเจ็ดสีแม่นบ่ครับพี่
จ้ะแต่ว่าไอ้
เจ็ดสี
ก็
มีจักชนิดก่อนนะหนึ่งชนิดบ่ครับชนิดเดียวบ่
มีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
อ๋อชนิดเดียวในโลกเนาะ
นี่ก็จะเป็นลักษณะอันนี้ของเพศเมียนี่เพศผู้
ครับ
ไปดูเต่ากับกระต่ายไหมมีเต่ากับกระต่ายด้วยนะ
อืม
มีเต่ากระต่าย
อันนี้จับมาไว้ถ้าเบิ่งแค่ตัวเดียวแหล้วเนาะ
เพิ่นก่อนสงสัยเพิ่นท่านได้ลอกขึ้นมาอีกค่ะ2-3 มื้อเพิ่นจะเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
อ๋อ อ๋อรอคาบบ่ครับหรือจั่งใดครับ
ไอ้ลอกปู
อ๋อรอปูตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ก็รอมาให้เบิ่งอยู่
ลอกปู จ้า จ้าลอกเพราะว่า2-3มื้อเพิ่นจะเปลี่ยน
อ๋อ
สงสัยเพิ่นลอกขึ้นมาไว้อัน 2-3ตัวแล้วมันเหงาตัวใดบุ
ครับ อ๋อก็บ่คือจั่งอยู่ธรรมชาติแหล้วเนาะ
จ้า
บ่มีออกซิเจนบ่มี
ขนาดเอาดินเอาหยังไป วิจัยเพิ่นก็
ครับ
อยู่บ่ได้ก็ตายคือเก่าคือเพิ่นอยู่ได้แค่หม้องนี้หม้องเดียวค่ะ
ครับ อืม
อยู่ข้างล่างหม่องเดียว
เจ้าหน้าที่อยู่นี่หลายบ่ครับพี่เบิ่งดูแลอยู่นี่ครับ
อยู่ตอนนี้มีอั่น30คนค่ะ
อ๋อหลายเติบอยู่เนาะครับ <laughs> ใช้ได้อยู่
จ้ะพวกไอ้ อีก10คนนี่ 10คนนี่เป็นอั่นงบโควิดซื่อๆจ้ะเพิ่นจ้างแค่ปีเดียว
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าพวกไอ้ที่ว่าคนเก่านั่นก็20จ้ะพนักงานราชการแหน่
ครับ ไอ้ เลื่อยไปเลื่อยมาดูจั่งครับบ่ได้แวะจักเทื่อ
จ้ะ
<laughs> ก็เลยแวะเข้ามาเที่ยวเบิ่ง
นั่นจะเป็นโซนของล่างจะเป็นมีศาลปู่ตาแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ตรงนี้จะ
อ๋อ
อันเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วจ้ะศาลหม้องศาลนั่นปูพื้นนี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ขอถ่าย ครับ อ๋อย่างไปได้อยู่แม่นบ่ครับ
จ้ะนี่เส้นทางก็สิเป็นคอนกรีตแบบนี้ล่ะค่ะ
ไปทางใดน้อครับไอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่
ไอ้ ที่นี่จ้ะข้าม
ขับรถไปแม่นบ่ครับ
นี่ขี่ไปทางนี้จ้ะข้ามสะพานแล้วก็เลี้ยวขวา
อ๋อ
ไอ้อยู่ฝั่งอันซ้ายมือจ้ะ
ผมขับไปนี่เจ้าหน้าที่ตามไปนำบ่ครับ
มันจะมีอัน
บ่ตามก็ได้ดอกมั้งหรือจั่งใดหรือว่ามันกว้างอยู่ครับเนี่ย
พี่โจ เดี๋ยวจะบอกเราลงไปให้เพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่อยู่หั้นอยู่ค่ะประจำอยู่หั้นอยู่ค่ะ
พื้นที่ อ๋อ แต่ว่าไอ้ปกติแล้วปูเนี่ยมันเขาสิออกมาไอ้ยามมื้อแลงรึยามมื้อวันครับเนี่ย ปู
แล้วแต่เขาสิออกมาค่ะเพราะว่า
บ่ คันยามมื้อวันก็พ้ออยู่แม่นบ่ครับห่าลางเทื่อ
พ้อจ้ะคันเราไปแต่เขาสิเงียบ
อืม อ๋อ
คันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเนี่ยเราก็ฟ้าวแล่นลงรูแต่ว่าคันเราไปสบเราก็พ้ออยู่จ้ะ
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าไอ้ปริมาณหลายเติบอยู่แม่นบ่หลายคักอยู่แม่นบ่
ปีนี้ได้สำรวจได้60,000กว่าตัวจ้ะ
โอ้ใช้ได้อยู่ครับ มันคือบ่ย่างไปทางอื่นแหน่ครับพี่
60,655
<laughs> จั่งใดก็อยู่แต่ในนี้
อยู่บ่ได้จ้ะเพราะว่าดินนี่มันสิเป็นคือป่าเต็งรังแหมจ้ะ
อ๋อ ครับ
ดินที่เขาอยู่สิคือหนูว่าล่ะมันจะคล้ายๆป่าคำชะโนดที่เป็นดินนุ่ม
อืม ครับ
ดินเขาสิเป็นดินร่วนดินคือดินจั่งดิน เป็นบึบบับบึบบับแหมดินมันนั่น
ครับ ลมมันสิ
จ้ะ
อ๋อพอขุดได้ลึกอะเนาะ
ประมาณนั้นล่ะจ้ะ จ้ะ
ดูนลำพัน อันนี้ขึ้นอยู่กับสัตว์ป่า
ไอ้เป็น
อยู่จังสารคามบ่ครับ
ขอนแก่นจ้ะเป็นขึ้นกับสำนัก8ค่ะ
อ๋อขอนบ่ อ๋อไอ้สารคามบ้านเรานี่ขึ้นอยู่กับขอนแก่นเลยแม่นบ่
จ้ะ
อืม
เป็นอั่นอยู่นี่เป็นเขตห้ามล่าจ้ะ
อ๋อไปถามล่าผู้ใดเข้ามาล่าก็โดน
จ้ะ
โดนจับ <laughs> แน่นอน อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่ง
จ้ะ
เดี๋ยวถามแฟนมันก็สิไปบ่
จ้ะจั่งใดก็ขี่ลงไปเบิ่งข้างล่างก็ได้จ้ะ
ครับเดี๋ยวไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ลองเบิ่ง
จ้ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีศาล
จ้ะ
เนาะครับขอบคุณหลายๆครับพี่
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ต่อครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อ เดี๋ยว ผมพาย่างต่อนะครับเดี๋ยวจั่งค่อยไปเบิ่งนำกันครับว่าสิไป ไสอีกหลังจากนี้นะครับ พี่น้องผู้ใดผ่านมาก็ แวะมาท่องเที่ยวได้นะครับผมบัตรละ10 บาท ซอยเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ อยู่เส้นที่ผมบอกไปแล้วล่ะครับเส้น อำเภอยางศรีสุราษฎร์ เข้านาเชือก เข้าเส้นบรบือนี่แหละครับสารคามนี่แหละครับหรือ search ใน Google ก็ได้ครับ search ใน Google Maps ก็ได้ว่า ป่า คูณลำพันหรือปูทูลกระหม่อม มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งต่อนะครับผม ไปดูกระต่าย เอ้า อย่าไปรอไหมล่ะ โอ้ลิง อันนี้เต่า ไปดูเต่าก่อนเร็ว โอ้เต่าป่า อันนี้คือเต่านะครับ พาลูกพาหลานมาเบิ่งนะครับ ว่างๆ พ่อแม่พี่น้องครับ เอากระต่ายเพิ่นเลี้ยงพร้อม เพิ่นย่านบ่
อย่างนี้
โอ้ไม่ย่าน เดี๋ยวขอถ่ายก่อน
ยาน
ย่านบ่พี่เยี่ยมย่านบ่โอ้กระต่ายครับ
ขอบัง ลูก
กระต่าย
ขอบัง ลูกเป็ดกระไร
โอ้
และอย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้
มันสิกัดเด้ออย่าเอามือไปจิ้มเด้อ
อย่าไป
<laughs>
มาพี่เจ มาหาน้องยินเลย
อย่าไปพวกไก่หลายเด้อ ก็ไกลๆเจ้ามาทำ
ป่าดูนลำพันเนาะ เอิ้นชื่อผิด ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง
โอ้
เพื่อนๆ
มาพี่เจโน
ป่าดูนลำพัน
มาหาน้องยิ้มเร็ว
อ๋อมาพี่เจโนตอนนี้
แล้วก็มีลิงนะครับผม มาเบิ่งกันได้ครับ ลิงดุมากว่าซั่นครับป้ายเขียนไว้ ได้กินอีหยังแน่นอนนี่เนาะ เขียวมัน
ไหลเลย
ลิงครับ วันหยุดวันหยังก็มาพักผ่อนได้ครับผม
แม่ เรา
บรรยากาศ
หาแม่อยู่แล้ว
เงียบสงบร่มรื่นดีครับ
มาทีนี้ไปดูปูตัวจริงตัวใหญ่ในป่า
ไปดูในป่าบ่
ไป ทาง
ไปเดี๋ยวผมขอขับรถไปเบิ่งปูกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยว จะพาไปเบิ่งต่อนะครับ